สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะตี 4นะครับ ซึ่งอีกประมาณ 20 นาทีจะตี 4แล้วนะครับ เราอยู่ที่สนามบินดอนเมืองครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่สิงคโปร์กันครับผมวันนี้เราก็มีอุปกรณ์ที่ต้องมีนะครับ ICA นะครับ พาสปอร์ต แล้วก็วัคซีนพาสปอร์ตครับ รวมถึงตั๋วที่นั่ง ซึ่งแบบไปกัน 6 คนแต่ดาวกระจายหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สิงคโปร์ครับว่าจะเป็นยังไง เพราะตอนนี้เช้ามาก งงครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ สนามบินชางชี เอ้ย ชางอะไรนะ ชางงีนะครับ ก็เพิ่งมาถึงเลยนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่ามาถึงสิงคโปร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพราะเข้าห้องน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็ต้องไปผ่านตม.ให้ได้ก่อน แล้วเราก็จะไปเที่ยวกันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องไปเอาซิมกันก่อนด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเราจะมีขั้นตอนอะไรบ้างในการทำอะไรบ้าง แล้วระหว่างนี้นะครับ กระซิบกระซิบครับ เราก็รอตรวจเอกสารนะครับ เข้าประเทศอยู่ ซึ่งแถวยาวมาก เราก็เดินมาเรื่อยๆแล้ว อีกครึ่งทางครับ ลองมองข้างหลัง มองข้างหลังไป น่าจะยาวอยู่นะครับ ถึงบันได เราก็ต้องรอกันต่อไปครับ ว่าใจออก แล้วตอนนี้นะครับเราก็ผ่านตม.มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาจุดแรกเลยครับ ก็คือน้ำตกชีเวลนะครับ ที่อยู่ในสนามบินนั่นเองนะครับ ก็ แบบนี้ แต่วันนี้เรายังไปไหนไม่ได้เลย ฝนตกครับผม วันแรกของเรา เดี๋ยวต้องรอดูว่าฝนตกจะหยุดเมื่อไหร่แล้วจะไปไหนต่อนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน แล้วเราก็ซื้อ Tourist Pass นะครับ ในราคา 30 เหรียญบาท 30 เหรียญไม่บาทดินะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟกันไป Clarke Quay ใช่ไหมนะ ใช่แหละ สภาพรถไฟ ไม่รู้จะพูดยังไง แต่ว่าแล้วตอนนี้เรายังไม่ได้กินอะไรเลย แต่เรามาถึงห้องพักก่อนที่โรงแรมไอบิดครับ ห้องก็จะประมาณเท่านี้ ไม่ได้มีหน้าต่าง แบบเดิน 2-3 ก้าวถึงเตียงแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเช้ากลางวัน และเกือบเย็นแล้วใน3มื้อในมื้อเดียวกัน แล้วก็จะไปเที่ยวต่อ เดี๋ยวจะไปที่ไหน เดี๋ยวไปดูกัน แล้วก็มาถึงสถานที่แรกครับ ตึกสีๆครับ ไม่รู้ชื่ออะไรเหมือนกันนะครับ เดี๋ยว แปะไว้ให้ดูว่าคืออะไร เดี๋ยวเราจะไปที่2กันต่อ ตอนนี้เราอยู่กันที่อุโมงค์ต้นไม้นะครับ เรารอถ่ายภาพกัน ตอนนี้คนเราดีนะเรามาแรกๆคนแบบว่ายังไม่เยอะมาก แต่ตอนนี้คือแถวเริ่มเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยววิวที่ถ่ายเนี่ยถ่ายกันมาได้ยังไง เดี๋ยวจะแบ่งปันให้ดูนะครับใน และนี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่เราจะไปดูวิว รอบๆของสิงคโปร์บนตึกนะครับ แต่ว่ามันปิด 6 โมง ซึ่งเหลือเวลาแค่มัน 20 นาทีไม่น่าจะทัน เดี๋ยวเราจะไปดูเมอร์ไลออนเลยนะครับ แล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับแลนด์มาร์คจุดสำคัญของสิงคโปร์นะครับ ไม่ว่าใครจะมาที่นี่นะครับ ก็ต้องมาถ่ายกับที่นี่เลยคือเมอร์ไลออนนะฮะตอนนี้คนแบบ อุ่นหนาฝาคั่งมากเลยมากมากๆเลยนะครับ แน่นมากๆเลยแม้กระทั่งนี่ตอนนี้จะ6 โมงอยู่แล้วนะครับ คนก็ยังเยอะอยู่เลย โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ก็ค่อนข้างอ่อนเพลียมากมาย เพราะว่า เราเดินทางเนี่ยจากดอนเมือง เราต้องมาถึงประมาณตี 3นะครับ แล้วก็เครื่องออกประมาณ6 โมงได้ เนาะแล้วก็บินมาเลยแล้วก็เที่ยวมาโดยตลอดเลยนะครับ แล้วก็มีปัญหาเล็กน้อยเรื่องของสนามบินเรื่องของ บัตร tourist นะครับที่เราจะใช้ เดินทางตลอด 4 วันที่เราอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็เราก็ไปสถานที่ท่องเที่ยวมานิดๆหน่อยๆนะครับที่เราถ่ายมาให้ดู แล้วสำหรับวันนี้เนี่ยก็คือค่อนข้าง เมื่อยล้าเต็มทนและอาจจะพักก่อนนะครับ หรือว่าถ้ามีแวะไปที่ไหนอีกอาจจะเพิ่มมาให้ดูนะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวขอ พบไป ขอข้ามไปในวันพรุ่งนี้เลยดีกว่านะครับ ว่าพรุ่งนี้เราจะไปไหนกันบ้าง เดี๋ยวไปชมกันครับ